สทาโสถี
สทาโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พระมหาเทวี
พระมหาเทวี
จิรประภา
จิรประภา
กษัตริยาแห่งล้านนา
กษัตริยาแห่งล้านนา
ผู้มีบารมีมาก
ผู้มีบารมีมาก
ขอประทานโชคลาภแก่ข้าพเจ้า
ขอประทานโชคลาภแก่ข้าพเจ้า
ให้กิจการของข้าพเจ้า
ให้กิจการของข้าพเจ้า
ธุรกิจของข้าพเจ้า
ธุรกิจของข้าพเจ้า
การงานทั้งหลายของข้าพเจ้า
การงานทั้งหลายของข้าพเจ้า
ประสบความเจริญรุ่งเรือง
ประสบความเจริญรุ่งเรือง
โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
มั่งคั่งร่ำรวย
มั่งคั่งร่ำรวย
ขอให้มีความก้าวหน้า
ขอให้มีความก้าวหน้า
มีความสุขความเจริญในชีวิต
มีความสุขความเจริญในชีวิต
มีบริวารที่ดี
มีบริวารที่ดี
มีวาสนาบารมี
มีวาสนาบารมี
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ชั่วกาลนานเทอญ
ชั่วกาลนานเทอญ
สาธุ